เวลาที่มือใหม่เนี่ย หรือนักภาวนาที่กำลังเริ่มหัดภาวนาเนี่ย อาการที่ เราพบบ่อย ก็คือเวลาเราภาวนา คือเวลาเราทำสมาธิเนี่ยจะเกิดอาการเครียด ซึ่งอาการเครียดเนี่ย มันเกิดจากการคาดหวังครับ อ่ามันเป็นสภาวะที่ มันมีความกดดัน เนื่องจากเรามีความคาดหวังว่าเราเนี่ย จะต้องทำสมาธิให้ได้ แล้วในระหว่างที่ทำสมาธิเนี่ย มันจะมีอาการต่างๆเกิดขึ้น ซึ่งมันก็เป็นนิวรณ์นั่นแหละ ที่จะมาขัดขวางไม่ให้เราเนี่ย จิตเป็นสมาธิ คือกันไม่ให้เราเนี่ยทำสมาธิจนจิตเนี่ยมันสงบ แล้วพอ นิวรณ์มันเกิด สมาธิ โดนขัดขวางหรือโดนทำลายเนี่ย เราก็เครียด เครียดเพราะว่า สิ่งที่เราเนี่ยตั้งใจใน ตั้งใจที่จะทำเนี่ยมันไม่เป็นไปอย่าง ที่เราตั้งใจหรือวางเอาไว้ สิ่งที่ผมอยากจะบอกก็คือว่า สิ่งเหล่านี้เป็นเป็นปกติครับสำหรับมือใหม่ที่เริ่มปฏิบัติ มือใหม่ที่เริ่มภาวนามือใหม่ที่เริ่มทำสมาธิ เพราะฉะนั้นแล้ว วิธี แก้ความเครียดที่เกิดจากการทำสมาธิเนี่ย สิ่งที่ผมใช้ก็คือ เลิกเครียดเลิกวิตกกังวลครับ อย่างเช่นเราทำสมาธิแล้วก็จิตของเราเนี่ยมันเขว คือมันเฉลไปคิดเรื่องอื่นเนี่ย พอเรารู้ตัวอีกทีเนี่ยพุทโธหรือคำภาวนาของเราเนี่ยมันก็ไม่เหลือแล้วเหลือแต่ความคิดอย่างอื่นเนี่ย เราก็ ปล่อยมันไป คือ อย่าไปซีเรียสกับมันครับ อุปสรรคมันมีอยู่แล้วก็แค่เราเนี่ย ปล่อยของเก่าทิ้ง แล้วก็มาเริ่มพุทโธใหม่ ทำอย่างนี้ครับซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆมันเป็นการฝึกปล่อยวางอย่างหนึ่ง เพราะว่าอุปสรรคพวกนี้มันมีกันทุกคนเจอกันทุกคน องค์หลวงตามหาบัวบอกว่าความยากของการปฏิบัติมีอยู่สองคราวคือในช่วงเริ่มต้นกับในช่วงสิ้นสุด เริ่มต้นก็เริ่มต้นนี่แหละ ทำสมาธิให้ได้แล้วก็ออกพิจารณาให้ได้ เนี่ย เวลาที่มันมีความเครียดเนื่องจาก ความตั้งใจของเราหรือความปรารถนาของเรานี่มันสูง ถ้าพุทโธแล้วจิตมันไม่สงบ แล้วมันไปคิดอย่างอื่นก็ปล่อย ปล่อยแล้วก็นั่งพักหนึ่งให้จิตมันสงบลง แล้วค่อยกลับมาพุทโธใหม่ ถ้าเราทำอย่างเงี้ยรับรองได้ว่า เราทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆจิตของเราเนี่ยมันจะเริ่มสงบขึ้นมากกว่าเดิม เพราะว่าเรา ไม่ต้องไปกังวลจนเกิดความเครียดในสิ่งที่เราเนี่ยผิดพลาดไปแล้ว ลองดูครับ ภาวนาแล้วเครียด เราก็แค่ถ้าเรารู้สึกตัวว่าเรากำลังเครียดอยู่ เราก็แค่ปล่อยทุกอย่างไปก่อน เราให้มันจิต สงบลงอารมณ์มันสงบลงแล้วก็กลับมาพุทโธใหม่พอพุทโธไปใหม่ ความเครียดที่มันเกิดขึ้นเนี่ย พอเรารู้เร็วขึ้น เราก็ปล่อยมันไป ปล่อยไปสักพักแล้วก็เริ่มใหม่เริ่มใหม่ ด้วยวิธีการอย่างเงี้ยเนี่ยทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆเราจะรู้ทันค่อยๆรู้ทันรู้ทันรู้ทันแล้วก็ เราจะไม่ไปเครียดไปซีเรียสกับมันอยู่ แล้วสมาธิของเราเนี่ยมันก็จะเริ่มดีขึ้นดีขึ้นจนถึงวันหนึ่งถ้าเราตั้งใจแล้วก็ทำอย่างสม่ำเสมอเนี่ยผมมั่นใจได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าสมาธินี้ เราทำได้แน่นอน ครับผม